Mister Beast, give me some money. Give me some money. Mister Beast, give me some money.
บ้านกูรวยมาก รวยพอ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเองนะครับจีโน่วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bee Swarm Simulator กันอีกแล้วนะครับ แล้วในวันนี้ผมจะมาทำการเติม game pass ทั้งหมดในเกมนี้เลยนะครับยกเว้นสิ่งที่ผมมีแล้วนะ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะซื้อนะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้ครับ แบบี้ไอ้นี่ก็เพิ่งสาย pay to win ข้านายอยากรวย นายอยากเก่ง นายอยากเจ๋ง นายต้องซื้อสิ่งนี้นะจ๊ะ แปดร้อย Robux เอาเงินมาแล้วมึงจะเหลือแค่สี่ Robux ไม่จริงโอเน็ตได้โปรดอย่าเคี่ยนผมเลยขอร้อง โอ้ไม่ซื้อดีกว่า โอ้ไม่นะมือลั่น no way กลายเป็นขอทานมิสเตอร์บีท gimme some money เอาละหลังจากที่ผมได้เติมไปแล้วผมขอเคลมรังก่อนนะครับ ไอ้ดำนี่อยากตายใช่ไหมโอเค ขอเคลมรังตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เราได้อะไรบ้างนะครับ ทุกคนมาดูกันเลย สิ่งที่เราได้ เออกดไปที่ดูสติกเกอร์นะครับ เราได้ตรงนี้มานะครับ เราได้สติกเกอร์มานะครับ โอ้คลิปนี้โคตรโหดเลยครับ ว้าวเราเติมมาแล้วเราก็สติกเกอร์มานะครับโอเค แล้วในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหยอกหยอกใจเย็นใจเย็นคลิปนี้ยังไม่จบนะครับโอเค ตอนนี้ขอ redeem ก่อนนะครับ redeem ก็คือการรับไข่มันมานะครับ ไข่บีแบร์นะครับ ไข่สุดโหดสุดเจ๋งค่า redeem ไปแล้วสติกเกอร์จะหายนะครับ เรียบร้อยได้บีแบร์มาแล้วเย้โคตรเจ๋งได้บีแบร์มาแล้วดูนะดูกัน ไหนไหนไหน no way ตรงนี้บีแบร์ เพิ่งสาย pay to win ว้าว bro ใส่กันเลย let's go let's go ได้บีแบร์มาแล้ว เย้โคตรเจ๋งโคตรโหด เอาละนะครับทุกคนครับ ผมจะบอกความสามารถของ Bee Bear นะครับ Bee Bear นะครับ มีความสามารถก็คือมันจะทำการผลิตโทเค็นอะไรไม่รู้นะครับ ที่เป็นเอ่อโทเค็นที่เป็นหน้าหมีพวกนี้นะครับ ซึ่งร่างที่เป็นปกตินะครับ มันจะมีอยู่สี่อันนะครับ นั่นก็คือหมีสีน้ำตาล หมีแพนด้า polar bear หรือหมีสีขาว แล้วก็เจ้าหมีสีดำนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเป็นหมีแล้วนะครับ มันจะทำให้เราสามารถเก็บ pollen ได้คูณสองเลยนะครับ หรือว่าเกสรดอกไม้นะครับ แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ยี่สิบสี่ เลยนะครับ โคตรพ่อโคตรแม่ The Flash เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราโดดสูงมากขึ้นนะครับ หกสิบห้า เลยนะครับ ในขณะที่เรากำลังเป็นหมีนะครับ มันจะมีเวลา cooldown อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ที่เราจะกลับไปไปเป็นคนธรรมดานะครับ ซึ่งนี่เหมาะสำหรับการฟาร์มแบบทุกสายเลยนะครับ ค่อนข้างโหดมากเลย เพราะมันเป็นผึ้งเติมไงตั้งแปดร้อย Robux มึงบ้าไปหรือเปล่าไอ้ชาย และถ้าคุณอยากอัปเกรดผึ้งของคุณให้โคตรพ่อโคตรแม่โคตรอันตรายนะครับ เพียงแค่คุณต้องมีสิ่งนี้นะครับ คุณต้องมีตั๋วเยอะๆนะครับ เพื่อไปแลก Star Thief นะครับ ด้วยความที่ผึ้งหมีของเรานะครับ มันไม่สามารถเป็น gifted เองตามธรรมชาติได้นะครับ เราเลยต้องทำการเอา Star Thief ให้มันกินเพื่อที่ทำให้มันเป็น gifted นะครับ โคตรแพง หนึ่งพัน ticket เราก็ซื้อไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ค่อนข้างโหดมากเลย เราก็จะเอา Star Thief นะครับ ยัดปากผึ้งตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็น gifted นะครับ โอเค เอาละเรามาถึงรังของเราแล้ว เราก็จะเอา Star Thief ให้ตัวนี้กินไปเลยนะครับ อ่า เห็นไหม Star Thief หนึ่งพัน ticket ฉันเอาไปเลยนะครับ เจ้าผึ้งสุดน้อยสุดโหดของสุดอันตรายของฉัน ในราคา แปดร้อย Robux นะครับ ยัดไปเลยนะครับ เน็ตกากนิดนึงนะครับ ทนไปนิดนึงครับ อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะได้แล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กลายเป็น gifted แล้วครับ เย่ gifted Bear Bee หลังจากที่คุณทำให้ Bear Bee ของคุณนะครับ มันเป็นร่าง gifted นะครับ ไอความสามารถ ability ที่มีชื่อว่า Bear Milk จะมีโอกาสได้เป็นหมีแบบพิเศษนะครับ นั่นก็คือ Mother Bear กับหมีนักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งไอ้สองตัวนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกันมากครับ แค่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ คือ Mother Bear นะครับ ปกติหมีทั้ง สี่ ตัวที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ มันจะเก็บ pollen ได้แค่ สอง เท่าใช่ไหมครับ ส่วน Mother Bear นะครับจะเก็บได้เยอะมากขึ้นนะครับ สองจุดห้า เท่านะครับ ส่วนหมีนักวิทยาศาสตร์นะครับ แค่จะเพิ่ม token link มาแค่อันนึงนะครับ ซึ่งค่อนข้างโหดละมั้ง ต่อไปนะครับ game pass อันต่อไปราคา สี่ร้อย Robux นะครับ ผึ้งเก็บคูณ สอง สาม สอง หนึ่ง จูม เรียบร้อยนะจ๊ะ กลายเป็นขอทานเลย เราได้สติกเกอร์มาด้วย ว้าวว้าวว้าวโคตรเจ๋งเลยสติกเกอร์ โอเค อันต่อไปเลยนะครับที่เราจะซื้อนะครับก็คือการแปลงน้ำผึ้งคูณสองนะครับ หรือว่าทำให้ผึ้งของเราสามารถแปลงน้ำผึ้งได้เร็วมากขึ้นนะครับ คูณสองเลยนะครับ กดซื้อไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะจ๊ะ Let's go ได้มาแล้วนะครับ ได้สติกเกอร์มาด้วยโคตรเจ๋งเลย อันแรกที่เราซื้อมาได้นะครับ ก็คือการเอ่อเก็บน้ำผึ้งคูณสองนะครับ คือปกตินะครับผึ้งของคุณนะครับ มันก็จะเก็บน้ำผึ้งค่อนข้างช้าใช่ไหมนะครับ แต่ถ้าคุณมี game pass นี่นะครับ จากปกติที่มันจะเก็บช้านะครับ มันจะเก็บเร็วขึ้นนะครับ อ่าดูนี่กด redeem ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ buff เก็บน้ำผึ้งคูณสองมาแล้วนะครับ โคตรอันตรายโคตรเจ๋งเลยนะครับ ดูดิ ตอนนี้ผึ้งผมเก็บได้เร็วมากเลยดูดิ oh my god อันนี้ยังไม่ได้แตะเลยนะนะ มันเก็บได้สองแสนแล้ว what the hell เอาง่ายๆนะครับ แปลตรงตัวเลยครับ คือมันจะทำให้ผึ้งของคุณเก็บได้เยอะมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณเก็บได้เยอะนะครับ คือแบบคุณใช้ไออุปกรณ์ตีน้ำผึ้งใช่ไหม มันไม่ได้ช่วยนะครับ มันแค่ช่วยให้ผึ้งเก็บเยอะมากขึ้น แบบเก็บเร็วขึ้นนะครับ เออ โอเค ตอนนี้เรายังเหลืออีก game pass อันนึงนะครับ เป็น game pass อันสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ในราคา สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับ มันก็คือการแปลน้ำผึ้งคูณสองนะครับ โอเค ขอกดขออนุญาตกด redeem เลยนะครับ โอเค ตอนนี้กด redeem แล้ว เรียบร้อยนะครับ เราได้ buff มาแล้วนะครับ และก็ใช่ ความสามารถของมันก็แปลตามตัวนะครับ game pass อันนี้นะครับ จะทำให้ผึ้งของคุณนะครับ แปลเกสรดอกไม้ในกระเป๋าของคุณให้กลายเป็น honey ในรังของคุณได้เร็วมากขึ้นเลยนะครับ และก็โคตรข้างเจ๋งมากเลยนะครับ เออ แล้วรวมๆกันแล้วในคลิปนี้นะครับ ผมได้เสีย Robux ไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ Robux oh my god จีโน่นี่บ้าเกมมากเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกัน สวัสดีครับ วู้ฮู้